สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เกดก็เดินทางมาถึงกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเข้าไปทำจมูกนะคะ ไปเสริมจมูกที่ลาดพร้าวซอยสี่นะคะ ตอนนี้เรามาพักกันอยู่ที่ลาดพร้าวซอยสิบนะคะ พักอยู่ที่โรงแรมเดอะลักนะคะ ตอนนี้ก็กำลังอาบน้ำเตรียมตัวอยู่นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่าจมูกก่อนทำกับหลังทำเนี่ยต่างกันยังไงนะคะ ก่อนทำนะคะ ภายในปีนี้แล้วก็ปีหน้านะคะ เกดก็มีแผนที่จะทำศัลยกรรมไว้แบบเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่นะคะ
เปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่นะคะ
ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ติดตามคลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำอธิบายนะคะ ว่าเจ็บไหม เพราะว่าก็ไม่เคยทำศัลยกรรมเหมือนกัน ถ้าจัดฟันถือว่าเป็นการศัลยกรรมเนี่ยก็คือจัดฟันเป็นอย่างแรกนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ ตอนนี้นะคะก็พร้อมแล้วนะคะ อาบน้ำแต่งตัวพร้อมเรียบร้อยแล้วก็ รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการศัลยกรรมที่เป็นการผ่าตัดครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ไม่เคย ไม่เคยทำมาก่อนก็เลยแบบ โอ้ยตื่นเต้น เดี๋ยวเดินทางไปที่คลินิกกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะดูว่าแบบ เป็นยังไงบ้าง เราจะทำทรงที่เราต้องการได้ไหมนะ มีทรงที่เราต้องการอยู่ในใจแล้วเรามีทรงอยู่ในใจนะคะ ก็เราเห็นรีวิวมานะคะ ก็เลยอยากได้ตามนั้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปนะคะ Let's go ไปกันเลย
Come a little closer 'cause you look thirsty. I'ma make it better, slip it like a Slurpee. Snow cone chili, get it free like Willie. In the jeans like Billy, you be popping like a willy. Even in the sun, you know I keep.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ออกจากห้องผ่าตัดแล้วนะคะ แล้วก็จมูกก็เนี่ยประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนตัวคิดว่าโอเคนะคะ เพราะว่ามันดูไม่ปลอมจนเกินไปนะคะ ดูเป็นธรรมชาติ ปากก็จะตึงๆนิดนึงนะคะ ยาชาแล้วก็ไม่อยากจะอ้าปากเยอะกลัวแผลกระทบนะคะ ตอนนี้ก็ประคบเย็นไปก่อนนะคะ แล้วก็ทำตามคำแนะนำของคุณหมอแล้วก็พี่เลี้ยงที่ดูแลที่คลินิกนะคะเดี๋ยวเวลามันยุบบวมลงกว่านี้เดี๋ยวเกดจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วจะมารีวิวคลินิกให้ดูนะคะว่า โอเคไหม แต่ส่วนตัวก็คือถ้าจมูกสวยก็คือโอเคนะคะ ให้เราสวยและปลอดภัยนะคะ ใครที่จะทำศัลยกรรมแต่ละอย่างนะคะ ต้องดูความปลอดภัยเป็นอันดับแรกนะคะ เราสวยได้แต่เราก็ต้องปลอดภัยด้วยนะคะ เราจะสวยแล้วเราตายไม่ได้นะคะ ทุกคนเช็คให้ดีนะคะ เกดก็หาข้อมูลมาเยอะมากๆเหมือนกันนะ กว่าจะมาทำศัลยกรรมนะคะ ก็คือศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตก็จะกลัวๆหน่อยเมื่อกี้แบบเข้าห้องผ่าตัดก็คือสั่นมากนะคะ กลัวเกร็งไปหมดเลยนะคะ แล้วคุณหมอกับพี่เลี้ยงนะคะ ก็ชวนคุยจนแบบผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ มันจะเจ็บแค่ตอนที่เราฉีดยาชาแค่นั้นเอง แต่เจ็บก็เราก็ทนได้นะคะ ไม่ได้เจ็บถึงขั้นว่าแบบโอดโอยอะไรนะคะ แต่แค่น้ำตาไหล เจ็บไม่มากนะคะ นั่นแหละหลังจากนี้ก็ต้องรักษาตัวดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ตามคำแนะนำเดี๋ยวพรุ่งนี้เกดก็จะไปขึ้นเครื่องกลับบ้านแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ อัปเดตนะคะ ตอนนี้ก็บวมอย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็กำลังจะไปขึ้นเครื่องกลับบ้านกันนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ
Okay.
ขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อ
Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat. Coldest with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be.